แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม <laughs> เลือกไม่ได้เลยนะคะ
เลือกอ่านก่อนตอนนี้นะคะ
เลือกอ่านก่อน
อ่านนะคะ
<laughs> เลือกไม่ได้ว่าจะหวีดใครดีอ่ะเออนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะทางโซเชียลมีเดียของผู้จัดงาน
เออ
MTV Video Music Awards Japan หรือว่างาน MTV VMAJ นะคะก็กำหนดจัดกันที่ K-Arena Yokohama ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะจะกรีธาทัพศิลปินระดับนานาชาติมาร่วมงานกันเพียบค่ะ โดยเฉพาะไฮไลท์อย่างสองหนุ่มหล่อตัวท็อปนะคะอย่างชาอึนอู ดาราศิลปินหนุ่มหล่อเทพจากแดนกิมจิเกาหลีใต้ และไบร์ท วชิรวิชญ์พระเอกสุดหล่อเบอร์ต้นจากเมืองไทยแห่งซีรีส์ เอฟ โฟร์ Thailand และ Together the Series ค่ะ ที่สำคัญนะคะก็มีการยืนยันว่าทั้งสองหนุ่มนั้น ชาอึนอูและไบรท์ค่ะ ก็จะปรากฏตัวร่วมงานนี้กันทั้งสองวัน โดยตามกำหนดการนั้นนะคะ ก็คือวันแรก ยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะเป็นวันประกาศผลรางวัล ในขณะที่วันที่สองของงานก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นวันขึ้นโชว์หรือว่า perform ของกองทัพศิลปินที่จะมาร่วมงานกันในปีนี้ค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะในการจัดงาน เนื่องจากจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมา งานนี้ค่ะแฟนๆ คงต้องรอติดตามนะคะ ทั้งชาอึนอูแล้วก็ไบรท์ วชิรวิชญ์ฉายเดี่ยวกันเลย งานนี้ทั้งคู่จะมีการ collab กันกับศิลปินคนไหนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะ collab กันเองหรือไม่ เพราะว่าเราเดาจากโพสต์ต้นทางที่ผู้จัดงานเขาเลือกภาพสองหนุ่มคู่นี้เนี่ยมาประจันหน้ากันนะคะ ก็คงต้องรอติดตามดูกันต่อไปว่าเขาจะมากันในรูปแบบไหนค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ